สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ tour camp เราก็มาอยู่ที่ ปราสาทเมืองต่ำนะครับ ตั้งอยู่ตำบลจรเข้มากอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งอยู่ห่างจากเขาพนมรุ้ง มาทางทิศตะวัน ออกเฉียงใต้ประมาณ8 กิโลนะครับเป็นศาสนสถานของ ศาสนาฮินดูนะครับ สร้างขึ้นถวายพระศิวะนะฮะ เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 นะครับ เป็นศิลปะของแบบ บาปวนนะครับตอนต้น ผังปราสาทนะครับก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ จัตุรัสนะ แล้วมีสระ เป็นรูปตัว L อยู่รอบๆบริเวณ ปราสาทประธานชั้นในนะครับก็จะเป็นรูปสระ ทรงตัว L นะครับก็ล้อมรอบของตัว ปราสาทอยู่นะครับ ซึ่งตัว ปราสาทเมืองต่ำก็มีส่วนประกอบหลายๆอย่างนะ ก็จะมี บรรณาลัย2อาคารนะครับ2หลังนะ แล้วก็มี กำแพงซุ้มประตูนะครับ แล้วก็ ทางเดินนะครับเป็นระเบียงคดด้านข้างนะครับด้านข้างทั้งสองฝั่งนะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมในส่วน อื่นๆนะครับตอนนี้ เสียงอึกทึกมากครับวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะวันที่14 เมษายนครับก็ ด้านหลังที่วัดก็มีเครื่องเสียงเปิดนะขออภัยด้วยนะครับเสียงอาจจะมีเสียงอึกทึกนิดนึงนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ ด้านหน้าตรง บันไดทางเข้าไปชั้นในของปราสาทนะครับก็จะมี ทับหลังอยู่ด้านบนนะฮะก็เป็นของ ไม่แน่ใจนะ เป็นรูปอะไรบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวลองพิจารณาเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปข้างในนะฮะ เป็นรูปของ ยักษ์นะ กำลัง จับอะไรอยู่สักอย่างจับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น นาคหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อน <laughs> มันรายละเอียดก็ไม่ค่อยนี่นะเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่า มีส่วนประกอบอะไรตรงหน้าบันนะตรงซุ้มตรง ข้างบนนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปด้านในนี้นะครับ นี่ตรงบันไดนี้นะครับ พอขึ้นบันไดมานะครับเราก็จะเห็นเป็นคล้ายๆ ซุ้มประตูเฉยๆนะไม่มีช่องเดินนะเป็น แค่ ซุ้มระเบียงธรรมดานะครับ ส่วนด้านในนะฮะก็จะ พบกับ ปราสาท ตรงกลางนะปราสาทเมืองต่ำนะ ก็ มี ส่วนปราสาทย่อยๆรอบๆปราสาทตรงกลางนี่ครับสู่สี่หลังนะ แต่ปราสาทตรงกลางครับ ก็ ยังไม่สมบูรณ์นะคาดว่าน่าจะเป็นการพังทลายลงนะ จากเหตุต่างๆนะครับ ภัยธรรมชาตินะครับ ก็ โดยรอบก็จะมีส่วนเป็นซุ้มทางเดินนะ รอบๆของปราสาท ตรงกลางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วน ประกอบอื่นๆนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงกลางสักนิดนึงนะนี่คือ ตัวการจำลองปราสาท ประธานนะครับของปราสาทเมืองต่ำนะ ก็จะมี เป็นรูปทรง สี ทรงสีเหลืองนะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับย่อมุม นะครับ ก็ความสูงก็ไม่แน่ใจนะน่าจะสูงกว่า ทั้ง ปราสาทรอบๆตรงนี้นะครับ องค์เล็กๆรอบทั้งสี่ด้านนะ ก็นะครับรายละเอียดนะครับก็จะ ปราสาทประธานนะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางของกลุ่มปราสาท อิฐ ห้าหลังครับใช้อิฐเป็นวัสดุก่อสร้าง แต่ได้เกิดชำรุดพังลงนะครับ คงเหลือแต่เฉพาะฐานที่ก่อด้วยศิลาแลงนะครับ ตรงนี้ฐานนะครับเนี่ย ฐานของปางประธานนะครับก่อด้วยศิลาแลง ปราสาทหลังนี้เดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับสร้างถวายพระศิวะนะครับ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดู เป็นลัทธิไสยวนิกาย ก็ได้ขุดพบศิวลึงรูปเคารพแทนพระองค์นะครับและพบทับหลังสลัก ภาพนะครับ กัลยาสุพรรณ กัลยาสุนทรมูลติหรือพิธีสุยุมพร หรือการแต่งงานนะครับ ระหว่างพระศิวะและ นาง ปารพตีพระอุมานะครับ ก็มีรูปแกะสลัก รูปสลักนะแล้วก็ศิวลึงอยู่ด้านในนะครับ ก็ นี่ครับเป็นปราสาท 5 หลังเนาะเขาบอก5 หลัง แต่ปราสาทประธานก็จะสูงสุดนะแต่ตอนนี้ก็คือ ก็เหลือแต่ฐานนะครับฐาน ชั้นที่2เองนะเพราะว่า เกิดการพังทลายนะครับซึ่งก่อด้วยอิฐนะอิฐแดงธรรมดานี่ครับแต่ส่วนด้านล่างที่เป็นก่อด้วยศิลาแลงก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะครับก็ อันนี้ก็ยังไม่ได้รับการบูรณะนะไม่แน่ใจว่าเศษที่พังลงเนี่ย ทางกรมศิลป์ก็เก็บไว้อาจจะรอนะเพื่อที่จะ บูรณะให้เป็นรูป ทรงที่ เนี่ยประมาณนี้นะครับรูปทรงสีเหลืองๆนี่นะ พระประธานนะ ปางประธานนะครับ เดี๋ยวดู ปางย่อยๆที่ประกอบ เป็นกลุ่มของ ปราสาทเมืองต่ำนี่นะ ก็ ตรงหน้า ทับหลังก็จะ มีภาพสลักเรื่องราวนะครับ นี่นะก็พิธีกรรมต่างๆนะ นี่ ก็จะมี พระศิวะนะครับ ทรงกับ พระ วัวนะชื่อพระอะไรนะ <laughs> เราก็ไม่แน่ใจนะ ก็เป็นพิธีกรรมนะทาง ศาสนาฮินดูนะครับ เป็นศาสนสถานของชาวฮินดูนะครับ เป็นการจำลองนะ จาก น่าจะ ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียเนาะ เราก็มาสร้างไว้ที่นี่นะครับมาเป็นแผ่อิทธิพลมานะครับ มาทางบุรีรัมย์เรานี่นะครับ นี่ก็ปราสาทอีกองค์หนึ่งอยู่ทางทิศใต้นะของปราสาทประธานนะครับ ก็ด้านบนก็จะ ลักษณะเป็น ฐาน สี่เหลี่ยมย่อมุมเนาะ ด้านล่างก็จะเป็นศิลาแลงส่วนด้านบนก็จะเป็นอิฐแดงนะครับ อิฐแดงก็ ยังคงสภาพอยู่นะครับตรงนี้ ส่วนที่ทับหลังนะครับก็จะมีรูปสลักนะครับเป็นพิธีกรรมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รูปของ เทพเจ้านั่งชันเข่านะครับ มหา ศิลาสนะเหนือกาลนะครับสันนิษฐานว่าเทพเจ้าองค์นี้หมายถึงพระอินทร์ เทพผู้รักษาทางทิศตะวันออก รูปแบบศิลปะขอมแบบปาปวน พุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ นี่ ก็เป็น เรื่องราวนะครับ ส่วนประกอบนะของ ปราสาทเมืองต่ำนะครับ ส่วนด้านฐานด้านเสาก็จะมีส่วนประกอบนะครับรายละเอียดนะฮะหลายๆอย่างนะบางชิ้นก็พังครับบางชิ้นก็ยังคงอยู่นะ ก็อาจจะได้รับการบูรณะเป็นบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวเราขยับไปดูส่วนอื่นๆอีกนะครับ นี่ตรงใกล้ๆนะครับ ทับหลังนะ ตรงทับหลังประตูนะครับก็ผ่านตรงซุ้มประตูนี้ไปก็จะเป็นโถงด้านในของปราสาทนะครับปราสาทประกอบนะ หลังนี้ แล้วก็ที่ด้านในก็จะมีฐานนะครับ ฐานโยนีเนาะเรียกว่าฐานโยนีซึ่งอาจจะเป็น ศิวลึงอาจจะตั้งอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับสำหรับไว้เป็นที่เคารพสักการะของชาวฮินดูนะครับ เป็นรูปแทนพระองค์ของพระศิวะนะ ก็ เป็นพิธีกรรมทาง ศาสนาฮินดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปราสาทองค์ ปราสาทประกอบนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง ของ ปราสาทประธานนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็จะมี ด้านบนก็เป็นรูป สลักนะครับตรงทับหลังนะ ทับหลังประตูนะครับ ก็เป็นรูปเรื่องราวนะครับของ พิธีกรรมทางศาสนาฮินดูนะครับ ก็ซุ้มประตูก็ไม่ใหญ่มากนะครับเล็กๆนะฮะพอที่จะคนผ่านเข้าไปได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นฐานนะครับฐานที่เป็นศิลาแลงนะแล้วก็ด้านข้างองค์ของประธานก็เป็น อิฐนะอิฐแดงนะ อิฐ แดงธรรมดานะครับก็ ฐานย่อมุมนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านข้างก็จะเป็น หินทรายนะ เป็นเสาเป็นส่วนประกอบของ ประตูผ่านไปเนี่ยนะก็จะเป็นซุ้มประตูนะก็เป็นศิลาแลงไม่ใช่เป็น หินทรายนะ ก็ด้านในนะครับ ก็จะเป็นฐานเหมือนกันครับฐานเป็นฐานโยนีนะสำหรับวางศิวลึงนะครับสำหรับเป็น ที่เคารพของทาง ศาสนาฮินดูนะครับ ก็ อีกหลังนึงนะก็จะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ส่วนหลังนี้ก็ยังด้านหน้าบันก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ หน้าซุ้มประตูทางนี้ แต่ ตรงที่ทับหลังนะครับ ก็ยัง มีภาพสลักเหมือนกันครับจำลองของพิธีกรรมทาง ศาสนานะครับ ก็ ซุ้มประตูก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ มี ลักษณะเป็นทรง เสานะค้ำประตูก็มีแกะสลักมีสลักนะเป็นลวดลายนะครับ ฐานก็ลักษณะเหมือนกันนะด้านในก็จะมีฐานเหมือนกัน แต่ไม่มีศิวลึงด้านในแล้วนะครับ ก็ น่าจะได้ยกย้ายหรือหายไปหรือยังไงนะอาจจะเอานำไปเก็บไว้ที่ศาสนสถานแห่งอื่นเนี่ยเก็บสะสมไว้นะ เพื่อป้องกันการชำรุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆอีกนะครับ ครับในส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือ บัวยอดปราสาทนะครับ ก็ บัวยอดปราสาทนี้ เดิมนะ ก็จะอยู่ด้านบนของ ปราสาทนะด้านบนยอดเลยนะ ก็จะตั้งวางอยู่ด้านบนสูงสุดนะ ตอนนี้ ก็อาจจะเกิดพังทลายลงมานะครับ ตัวส่วนของ บัวยอดนี้ก็ตกลงมาที่พื้นนะ ตอนนี้ก็ ไม่ได้นำขึ้นไปไว้ด้านบนนะ ก็ คือความอาจจะคาดว่า ในการบูรณะแล้วเนี่ยด้านบนอาจจะยังไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยไม่ได้นำขึ้นไป วางไว้ด้านบนนะเพราะว่าอาจจะไม่สมบูรณ์นะก็ยังดู ยังส่วนยอดก็ยังต้องเหมือนกับมัน ไม่เสร็จนะยังไม่สมบูรณ์นะมัน ถ้าสูงกว่านี้มันก็อาจจะไม่แข็งแรงนะในการนำขึ้นไปวางไว้ด้านบน ก็จะยังอยู่ที่ตรงด้านล่างนี้นะครับ บัวยอดปราสาทนะครับ เป็นลักษณะของ ลักษณะคล้ายดอกบัวแปดกลีบนะ ก็มีส่วนยอดก็จะมีช่องนะครับ เป็นช่องกลมๆนะอาจจะเป็นส่วนประกอบนะเป็นยอดแหลมขึ้นไปก็แล้วแต่นะคือ ในส่วน ตัวนี้ก็จะ บัวนี้ก็ยังอยู่ที่พื้นอยู่นะยังอยู่อย่างนี้ ตอนนี้เราเห็นอยู่3อันนะ ฝั่งนู้นอยู่อันนึงนะ ก็ ในส่วนของปราสาทนะครับต่างๆนะครับ ก็ด้านหลังนะ เท่าที่เห็นนะ ก็รูปลักษณะก็ เขาไม่ได้เปิดเป็นทั้ง3-4ด้านนะ เปิดเฉพาะด้านหน้านะ ส่วนด้านข้างด้านหลังเนี่ยก็คือ ยัง เป็นปิดอยู่ไม่เสร็จนะส่วนตรงซุ้มประตูอาจจะมีส่วนประดับแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะทำเฉพาะด้านหน้านะก็อาจจะ ไม่ได้ทำแล้วก็คือได้แค่ด้านหน้านะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนรอบๆนะครับก็จะเป็นระเบียงคดนะครับทางเดินรอบๆนี่นะครับ เนี่ย จริงๆมันเดินไม่ได้รอบนะครับก็ได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะเนี่ยเดี๋ยวพามาดูนะครับ ระเบียงคดได้แค่นี้นะ เป็นช่อง น่าจะเป็นสำหรับ เจ้าหน้าที่นะครับของสมัยโบราณอาจจะมายืนประจำการในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกกลอนของ ช่อง อาจจะเป็นช่องระเบียงคดนะก็จะเป็นลูกกลอนปูนนะ สลักด้วย แกะสลักด้วยศิลาแลง หินทรายนะ หินทรายนะเป็น อยู่ ตาม ซุ้มประตูนี่นะซุ้มระเบียงคดนะครับ ก็จะมีช่องที่มันชำรุดไปแล้วก็ ตรงนี้ก็จะ เป็นแค่ น่าจะให้เจ้าหน้าที่นะครับขึ้นมาประจำการในจุดต่างๆนะ ไม่สามารถเดินรอบได้แต่นี้เดินได้ก็จริงแต่ว่ามันต้องเป็นแบบ ข้าม เดินข้ามเข้าไปนะก็จะลำบากนิดนึงนะ ส่วน ด้านข้างถ้าเกิดเรามองเข้าไปออกไปนะน้องมองออกไปก็จะเป็น สระน้ำนะครับรูปตัว L นะฮะที่อยู่รอบของ ปราสาทนะตัวนี้จะมีทั้งหมด4ด้านเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนด้านนี้เขาเรียกว่าด้านทางทิศใต้นะของปราสาทประธานนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น ด้านหลังเป็นทิศตะวันตกนะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา เดินออกไปทางทิศตะวันตกนะครับเดี๋ยวอ้อมไปทางนู้นนะ ครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตทางทิศตะวันตกนะลักษณะแนวเขตก็จะเป็น เหมือน อาจจะเป็นทาง ล่อง ไม่รู้ระบายน้ำหรือเปล่านะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมี เป็นลักษณะของ ผังนะผังเป็นรูป สี่เหลี่ยมย่อมุมนะครับสี่เหลี่ยมย่อมุมนะ ทั้งมุมทาง เข้าปราสาททั้งสี่ด้านก็จะลักษณะเหมือนกันนะครับ เป็นย่อมุมนะตามเหลี่ยมไปเลยนะครับ เป็นแนวเส้นตรงมากเลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับด้านหลังนะตรงนี้ฝั่งทางทิศตะวันตกนะ ลักษณะทางเข้าก็จะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับทางทิศตะวันออกที่เราเข้ามานะ ก็ ลักษณะตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะทางเข้า เดินผ่านเข้าไปก็จะเป็นซุ้มประตู โถงซุ้มประตูนะ ด้านข้างทั้งสองฝั่ง ทั้งโดยรอบนะก็จะเป็นกำแพงหินก่อด้วยศิลาแลงนะครับ วางทับด้วย คล้ายๆ เป็น ไม่ใช่เป็นระเบียงคดนะเป็นแนวกำแพงนะครับแนวกำแพงนะ ก็ เดี๋ยวมีรูปสลักของ ที่อยู่ตรงเสาตรงนี้ก็จะเป็น น่าเป็นโยคีหรือเปล่านะเป็นยังไม่เป็นเรือนรางนะตรงนี้นะ อยู่ตรงฐานเสา ประตูทางขึ้นนี่แหละนะ ก็ ในส่วนของประธาน ปราสาทเมืองต่ำก็ อาจจะ ความสวยงามอาจจะไม่ชัดเจนมากนัก การจะพังทลายและการบูรณะหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ มีการ รายละเอียดก็ขาดตกบกพร่องไปนะครับไม่สมบูรณ์มากนะครับ ก็ปราสาทพนมรุ้งจะเห็นรายละเอียดเยอะกว่านะฮะ ก็ตรงนี้ก็ ลักษณะก็เป็นไปตามกาลเวลาการ ก่อสร้างตั้งแต่ เริ่มสร้างเลยนะครับก็ สมัยโบราณก็ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะ เราก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ เป็นซุ้มทางเดินผ่านเข้ามานะ ก็ ผ่านบันไดมา ก็จะเป็นเนี่ยเป็นโถง โล่งนะ สมัยก่อนไม่แน่ใจอาจจะมีหลังคาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าตรงนี้จะเป็น โล่งนะเปิดโล่ง แล้วด้านซ้ายก็ไปถึงแค่ตรงกำแพงฝั่งนู้นนะ ส่วนด้านขวาก็เหมือนกันนะเหมือนกัน ก็จะเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้นะ เราก็ไม่แน่ใจว่าด้าน บนเนี่ยจะมีหลังคาหรือเปล่านะ หรือหลังคาไม้หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า นะครับสมัยโบราณเนาะก็ พอเราเดินผ่านเหมือนกันครับฝั่งทางทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกก็ลักษณะเหมือนกัน เดินผ่านมาของ ซุ้มประตูชั้นนอกนะ เราก็จะมองเห็น ปราสาทชั้นในนะ กลุ่มปราสาทที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมองเห็นด้านข้างเนี่ยครับที่บอก เป็นสระน้ำรูปตัว L นะก็จะ ไปชนกับเป็นทางเดินที่เชื่อมเข้าไปกับ ประธาน ปราสาทประธานนะ เนี่ยก็จะเป็น ทั้งสี่ด้านเลยนะ เป็นสระน้ำรูปตัว L นะครับ ด้านใน ด้านนอกก็จะเป็นทางเดินนะครับ เป็น ศิลาแลงนะครับ เรียบเลยนะครับ เป็นทางเดินกว้างๆสบายๆเลยนะครับ รอบนะเป็นรอบนอกของ ปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้นะครับ ก็ ส่วนทางทิศ เหนือนะครับ ทิศเหนือก็อยู่ด้านโน้นนั่ง ปราสาทประตูซุ้มประตูทางเข้าทิศเหนือนะ ส่วน เดี๋ยวเราแพนกล้องมาทางนี้นะครับ ซุ้มประตูทางเข้าชั้นนอกนะครับ ส่วนนี้ทิศใต้นะครับ ตรงนู้นนะครับ ก็ จะมี ส่วนซุ้มประตูชุดด้านในอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของ ปราสาทเมืองต่ำเนาะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานนะ ของศาสนาฮินดูนะครับ ราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 นะ สร้างถวายพระศิวะนะครับ เทพเจ้าสูงสุดของศาสนาฮินดูนะครับ ก็ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม ระเบียงคดนะครับ ซุ้มประตู แล้วก็ระเบียงคด ทางเข้านะครับ รายละเอียดก็มีความสวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้น สำหรับน่าจะเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่นะ ทหารหรืออะไรเนี่ยนะ ก็ขึ้นไปประจำการนะครับ ตรงระเบียงคดทั้ง4ด้านนะครับ เนี่ยรายละเอียดสวยงามมาก มีสลักของทับหลังนะครับ แต่เป็นช่องขนาดเล็กนะ ก็เดินเข้าไปก็จะเดินก้มๆตัวนิดนึงนะ เป็นช่องประมาณสัก 70-80 เซนนะ ก็ สำหรับ น่าจะเป็นให้เจ้าหน้าที่เข้าไปประจำการนะ ด้านในของระเบียงคดตรงนี้นะครับ เป็นช่องนะ ต้องก้มๆนิดนึงนะถึงจะเข้ามาได้นะ เนี่ย ทั้งสี่ด้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นช่องไปแค่นี้นะครับ ก็จะมีอาจจะเป็น วางกำลังครับ สำหรับอยู่โดยรอบของ ระเบียงคดนะสำหรับ เฝ้ารักษาความปลอดภัยด้านในนะครับ ส่วนช่องด้านในก็จะมองเห็นโล่งนะครับปราสาท ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของปราสาทเมืองต่ำเนาะ ตรงกำแพงสระรูปตัว L นี้นะครับ ตรงสันกำแพงก็จะเป็นรูปพญานาคนะ ตรงมุมนี้ก็จะเป็นหัวพญานาคนะครับ แยกตัวออกไปนะฮะ ทั้งมุมต่างๆก็จะเป็นส่วนของตัวลำตัวพญานาคนะครับ ไปชนกับอีกส่วนหนึ่งนะ ฝั่งหนึ่งนะ ก็จะอยู่โดยรอบของสระน้ำนะครับ ที่อยู่รอบปราสาทนะครับ เป็นรูปพญานาคนะ อันนี้ก็ชำรุดไปเยอะแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงช่องทางลงไปยังสระนะครับ สระก็จะมีซุ้มประตูนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นจำหลักลายนะครับ รูปร่างต่างๆนะ ก็อยู่เหนือซุ้มตรงทางลงแห่งนี้นะ ก็จะเป็นบันไดลงนะ ไปยังสระน้ำนะครับ น่าจะลงไป อาจจะไปตักเอาน้ำเพื่อทำพิธีกรรมต่างๆนะครับ หรือไปส่งน้ำนะครับ เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ครับ ทางลงก็จะมีซุ้มแบบนี้ครับ ทุกจุดเลยนะครับ มีด้านบนก็จะเป็นทรงจั่วนะ รอบๆเลยนะครับ